หลังจากประกอบเครื่องเสร็จแล้วเราก็นำรถมาขึ้นไดโน่นะครับ ก่อนที่จะทำเครื่องเสร็จก็ผ่าเครื่องไปสองรอบนะครับ เครื่องมีอาการสั่นเลยต้องนำข้อเหวี่ยงออกมาแก้ใหม่ นะครับ แล้วก็ประกอบเข้าไปก็ ผลก็คือว่าใช้ได้ครับอาอาการสั่นน้อยมาก นะครับ ก็เลย เอามาขึ้น dyno test ได้นะครับ หลังจากขึ้น dyno test แล้วเราก็ ดูแรงม้ากันนะครับ แรงม้าก็ อยู่ที่ สิบหก ตัว นิดๆนะครับ เมื่อเทียบกับ คลาสเดียวกัน ก็ถือว่าแรงนะครับ แรงในระดับ ชักห้านะครับหกชักห้าเลยนะครับ หกหกชักห้า เห็นเขาทำกันอยู่ที่สิบเจ็ดแรงนะครับ ก็ถือว่า ไม่ขี้เหร่เลยนะครับสำหรับ หกหกชักสามคันนี้นะครับ คันนี้ก็ จากคาบูแปลงเป็นหัวฉีดนะครับ นี่ครับแรงม้า และแรงบิด
ครับพอดีคันนี้เสร็จแล้วนะครับ ก็เลยเอามา test ดูนะครับ ว่าเอ่ออัตราเร่งเป็นยังไงนะครับ พอดีวันนี้มา ซื้ออะไรครับ ก็เลยลองเอาคันนี้มา test คือเบาะถอดเอาไปปาดอยู่นะครับ นี่ครับที่บอกว่าเสร็จแล้ว แรงดีครับ ตัวนี้เอาไป test แรงม้ามานะครับได้สิบหกตัวนะครับ หกหกชักสาม ก็เรียกได้ว่าก็แรงพอสมควรนะครับ สำหรับตัวตัวร้อยห้าสิบ ในคลาสเดียวกัน แรงเกือบเท่าชักห้านะครับหกชักห้าที่เขาทำกันนะครับอันนั้นเขาได้สิบหกตัว แต่อันนี้ อันนี้ได้ อันนั้นได้สิบเจ็ดครับอันนี้ได้สิบหกตัว ถือว่าแรงใช้ได้เลยครับ ทีนี้ผมไปลองมาดูพอดี ไม่มีโกโปรครับก็เลยนี่ครับทาง บิดมันจะลอยๆอย่างเดียวครับ นะ เสียงเหมือน เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบเลยนะครับ ถือว่าขี่สนุกนะครับ ไม่ได้แรงอะไรมากมาย แต่ก็ ขี่สนุกครับ ขี่แบบขี่มันเลย อ่า โอเคครับ เดี๋ยวขี่รถก่อน